เซอร์ลิมนะครับผมฟอยยังไม่ออกใบสุดท้ายไหม สวัสดีครับผมพบกับช่องของเรานะครับ 7350 เปิดกล่องโปเกมอนหายากนั่นเอง หลังจากห่างหายไปนานพอสมควรนะครับ กลับมาพบกันกับกล่องไคลแม็กนะครับ เรามาตามหาจูดำกันดีกว่านะครับ ตอนนี้ราคาถือว่าแรงเอาเรื่องเลยนะครับ เรามาลุ้นกันว่าเราจะ ได้ จูดำไหม แต่ว่ากล่องนี้มั่นใจได้เลยครับผม ต้องมีของดีแน่นอนนะครับ ตอนนี้ก็ราคาเอาเรื่องเลยนะครับผมสำหรับ ปิกาจู UR นะครับเรียกว่าจูดำนะ ไม่พูด เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะได้ CSR หรือว่า Trainer หรือว่าจะเป็น UR กันนะครับผม อย่าลืมนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับผม เพราะว่ากล่องใหม่ๆ หรือว่ากล่อง คอลเลคชันใหม่ๆต่างๆนะครับ ที่เราจะมาเปิดให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆหนูๆให้ดูกันนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดกล่องใหม่ๆวิดีโอใหม่ๆของเรานั่นเองนะครับ วันนี้เราไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผมกับ โปเกมอนกล่องไคลแม็ก ห่างหายไปนานนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ จัดไปเลยนะครับ กับกล่องนี้นะครับผม มีตัว แลแน่นอน การันตี เรามาดูกันว่าจะแลสม กับ คำล่ำลือไหมนะฮะ แกะกันเลย หนึ่งกล่องนะครับผมก็จะมี 20 ซองนะครับ นี่เลยห้ามแกะนะครับผมแต่แกะไปแล้วนะฮะ20 ซองนะครับ เรามาลุ้นครับผมว่าเราจะได้ตัว อะไรกันบ้างนะฮะ มา ซองที่ 1ครับผม หลังจากห่างหายกันไปนาน มาพบกับช่องเราเช่นเคยนะครับ สลับยังไงนะ ลืมไปแล้วฮะ <laughs> ใบที่ 1ครับผม พลังงานพื้นฐาน ที่ตรงนี้ ใบที่ 2เป็น คาจิชูนะครับ ใบสุดท้ายเป็น ไอเทมนะครับ เชือกหลบหนี อ้าว ไม่ใช่ ขออภัยด้วยนะฮะ ซองที่2นะครับ โยมาวารุ เอเนจีนะครับผม คิบานะ โอ้โห เป็นคำสั่งบอส แล้วใบสุดท้ายเป็น ชิด้านะครับผม คำสั่งบอสนี่ก็ใบหนึ่งก็50นะครับผม ใบที่3ไม่ใช่ใบที่3เนี่ย ซองที่3นะครับ ชึบ โอ้โห จิเมเลียนนะครับผม อุ้ย ใบสุดท้าย เห็นแวบๆนะครับผม ใบสุดท้ายเป็นอะไร เรามาลุ้นกันนะครับผม อันนี้เป็นถุงมือนักล่านะครับผม ใบสุดท้ายรู้สึกว่าจะเป็น CHR ด้วยนะครับผม อันนี้เป็นถุงมือนักล่า บัตรเด็กนั่นเอง ใบสุดท้ายเป็น โอ้โห โยนัว มีทั้ง RR แล้วก็ CHR เลยนะครับ กล่องนี้นะฮะ ไป ต่อกันซองต่อไปเลยนะครับ กลับหัวกลับหางมาแล้วนะฮะ Last Energy ผู้ฝึกนกนะฮะ ทูป้า แล้วก็ Cross Capper ซองต่อไป 20 ซองนี้ยังไม่ถึงครึ่งทางนะครับ เพิ่งจะผ่านไปประมาณ 3-4 ซองนะครับ ชึบ พลังงานนะครับผม โอ้โห ใบสุดท้ายเราไปลุ้นใบสุดท้ายเลยดีกว่า ใบสุดท้ายเป็น RR นะครับผม เรามาดูว่าใบสุดท้ายจะได้อะไรนะฮะ พลังงานพื้นฐาน ดาคุมะ โปวารุนนะครับ Memory Capsule ใบสุดท้ายเป็น โอ้โห ธาตุเหล็ก เลคอซ่า มาต่อไป ขอให้ UR ออกนะครับ กล่องนี้ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับช่องของเรานะครับ โอ้โห พลังงานพื้นฐานนะฮะ ทัชชูดนะครับผม Energy Hosting ใบสุดท้ายพลังงานธาตุจิตด้วย เดี๋ยวนะ RRR นะครับผม ก็จะเป็น Energy นะครับ แล้วก็ Custodian นะครับ ใบสุดท้าย นิมเฟีย โอ้โห สวยมากครับ ซองต่อไปกันเลย บริสด้านะครับผม โคคูนนะฮะ พึ่ง โมมิ คาบิกอน ใบสุดท้ายเป็น เอซิเฮนจิ ซองต่อไปนะครับ ตอนนี้ค่อนข้างหายากแล้วนะครับผมสำหรับกล่องนี้นะครับ เมซอนนะครับผม พัดหมุนวน แต่ว่าซองนี้ดึงยากจริงๆนะลื่นมาก ทันเดิร์ดนะครับ ใบสุดท้ายนะครับผม RRR นะฮะ RR เป็นอะไรครับผม มาลุ้นเป็น มุกเกนไดน่านะครับผม แล้วก็สุดท้ายเป็น โอ้โห ชาวเวอร์ ไม่ใช่ดีนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เลเซอร์ปะ สวยนะครับผม มุกเกนไดน่านะครับผม แล้วก็มี Energy แบบวิบวับนะฮะ อ๋อ มาทีเดียว2ซองเลยนะฮะ พลังงานพื้นฐาน โปวารุณนะครับผม โอ้โห ใบสุดท้ายเป็น ธาตุน้ำนะฮะ ใบต่อไปเป็นมามิมิวโรส แล้วก็อินเทเรียน ใบนี้ก็ 10-20 นะครับผม มาซองต่อไป ชึบ พลังงานพื้นฐานนะครับ โปวารุณ ออกมาบ่อยนะ โปวารุณ ถ้าใครจับคืน เอนิเคปเอเนจี ใบสุดท้ายเป็น ฟอยนะครับ โอ้โห เป็นวูลาโอสนะครับ สำหรับท่านใดที่ ให้การติดตามรับชมช่องเรานะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆนะครับผม ตอนนี้ CSR ยังไม่ออกนะครับผม UR ก็ยังไม่ออกนะครับ มาถึงครึ่งทางกันแล้วนะฮะ พลังงานพื้นฐานนะครับผม เดวิลนะครับ ใบนี้มีราคานะครับผม แล้วก็มาอีกะ กล่องนี้รู้สึกว่า ของใช้งานเยอะมากเลยนะฮะ ใบนี้เป็นฟอยล์นั่นเอง โอเฮลก้ามาคู่เลยนะฮะ โอ้โห สุดยอด มาซองต่อไปครับผม ยังไม่มีอะไรออกนะครับ ต่อไปครับต่อไปเมรีฟ ถุงมือปัดเป่าเพศภัย เอ๊ะ นะใบสุดท้ายไว้ก่อนนะ หอคอยแห่งน้ำเดี๋ยวนะลุ้นใบสุดท้ายครับผม CHR แล้วใบก่อนหน้านี้เป็น โอ้โหลาโอสแล้วก็มี CHR เป็นมอสโนนะครับออกมาคู่เลยนะฮะสำหรับกล่องใหม่ ออกมาเปลี่ยนแปลกๆนะครับแล้วก็มีของใช้งานเพียบเลย CSR เรายังไม่ออกนะครับสำหรับกล่องนี้ ลุ้นกันว่าอะไรจะแตกนะครับ โดมิเลอร์นะครับเอ๊ะเดี๋ยวนะ RRR นะครับผมข้างหลังเป็น RRR โดมิเลอร์นะครับผมชาวเวิร์ด Energy Aurora นะครับผม โอ้โหอาเมกา ข้างหลังเป็น CHR นะครับผมยูกิโด ออกมาคู่อีกแล้วฮะ ลึกจริงๆครับกล่องนี้ มาใบต่อไปฮะ ใบต่อไปครับผมใบต่อไปยังไม่ออกเลยนะครับผม เอ๊ะอะไรอ่ะ RR นะครับผม จะเป็นเทเลซึโอ้โหใบนี้สวย สีสัน พวกพ้องในกาล่าถ้าเป็นเทรนเนอร์จะดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็คาราเมโลนะครับผมแฮปปี้นัสใบสุดท้ายเป็นโซลิโบเลยครับ มา ยังไม่ออกนะครับยังไม่ออก มา พลังงานพื้นฐานนะครับผม มือเดินนะครับผม ซีดรานะครับใบสุดท้ายเป็นฟอยนะครับแล้วก็ โคมไฟต้อนรับฟอยลูกาลูกันโอลูกาลูกันนี้ตามหลอกตามหลอนถึงบล็อกนี้อยู่นะ มาซองต่อไปครับ โอ้โหนี่เหลือไม่กี่ซองสุดท้ายเลยนะครับเนี่ยลึกมากเลย โอ้โหพลังงานพื้นฐาน นาเกสึนะครับ แวบๆนะครับข้างล่างนะครับ อันนี้เป็นแมรี่ แล้วก็เป็น Energy นะครับใบสุดท้ายเป็น RR นะครับผมยังไม่ออกพลังงาน โอ้โหบูลาโอส มีฟ้า มา มา เดนเนะนะฮะ อีวี คิตตันหมอก ไปสุดท้ายเป็นโอ้โหฟอยนะครับผมมารุบาย ไปสุดท้ายโอ้โหวิบวับวิบวับจุปเปตะ สวยน่ารัก ตอนนี้ก็ลุ้นนะครับว่าอะไรจะออกโอ้โหนี่ เหลือ3ซองสุดท้ายแล้วครับผมมาลุ้นกันว่าอะไรจะออกนะครับผม ลึกมากเลยนะฮะถ้ากล่องนี้ไม่มี CSRUR นี่ สวยเลยนะฮะ นิซาโดะนะครับผม ป่าช้าโบราณนะครับ การค้นพบ ของนักผจญภัย ใบสุดท้าย RR นะครับผมโอ้โหลึกมากครับผมซาเซียนนะครับใบนี้100 200ได้อยู่นะฮะโอ้แล้วก็วิบวับวิบวับนะครับกล่องนี้ไม่เค็มนะครับกล่องนี้ มาดูว่าตัวที่แตกนี้จะเป็นอะไรนะฮะใบที่19นะ ใบที่19นะฮะ ใบที่19นะครับผมเป็นพลังงานพื้นฐาน เทปโป นะครับ ซัจจุมิส ลุ้นนะครับผมถังเต็มเปี่ยม ใบนี้ โอ้ เซอร์ลิมนะครับผมฟอยยังไม่ออกใบสุดท้ายไหม นี่ครับผมซองสุดท้ายเลย โอ้โห ถ้าซองสุดท้ายนี้ออกนี่ มีหนาวนะครับ มา ถ้าซองสุดท้ายไม่ออกนี่มีหนาวนะครับผมเรามาลุ้นไปด้วยกันนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับผมกับกล่องโปเกมอนต่างๆเราจะมาเปิดให้ชมกันนะครับกับ7350เปิดกล่องโปเกมอนหายากนะครับผมเรามาลุ้นซองนี้ครับผมว่าเราจะแตกตัวไหนกันนะครับผมพลังงานพื้นฐานครับ ถ้าไม่แตก ซองสุดท้ายนี่ ไม่มีเคมนะครับผมถือว่าซวยไป <laughs> คางบูสมาวิปนะครับผม แล้วก็เป็นยูรินนะครับใบสุดท้าย CSR แน่นอนครับผม สีชมพูอย่างนี้ เรามาดูธาตุกัน โอ้โห ธาตุเหล็ก พร้อมหรือยังครับไปชมกันครับผม ฟึบ โอ้โหซามาเซนต้าด้วยนะครับผม CSR ซามาเซนต้านะครับผมสวย ในที่สุดก็แตกเป็น CSR นะครับ ถือว่า ไม่เค็มมากนะครับ แต่ไตพัง ไม่ทราบราคาใบนี้นะครับ ไม่ค่อยมีใครปล่อยนะใบเนี้ย CSR Zamazenta นะฮะ มาดูผลประกอบการกล่องนี้ของเรานะครับผม ชึบ มา เก็บกันเก็บกันเก็บกัน นี่เลย CHR นะครับผม ซามาเซนต้า แล้วก็ม้าขาว มูป้า เทคอสซ่า นิมเฟีย คามิกอน มูเกนไดนา นี่เลยครับผมซาเซียน มารุไม แล้วก็ฮูลาโอส แล้วก็แฮปปี้นัส แล้วก็อาร์มกาแล้วก็เป็น CHR มอสโน แล้วก็เป็นวูลาโอส แล้วก็มีเฮลกา วูลาโอส นะครับผม นี่เลย ไฮไลท์ของงานของเรานะครับผม ซามาเซนต้านะครับผม CSR นะครับ สวยมาก ขอบคุณที่ให้การติดตามรับชมช่องของเรานะครับผม เดี๋ยววิดีโอหน้านะครับผมเราจะมาเปิดกล่องใหม่นั่นเองนะครับ อย่าลืมติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเรานะครับผม วันนี้ต้องขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ 7350 เปิดกล่องโปเกมอนหายากนะครับผม ทันทันทัน